ทุกคนครับ Oppo Find เอ็น ห้า มือถือพับได้รุ่นสานต่อความสำเร็จของ Find เอ็น สาม ตามกำหนดการเปิดตัวช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ล่าสุดมีข่าวหลุดว่าจะได้กล้องหลังทรงกลม สาม ตัว สุดเทพจริงไหม นับว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ต่อจากรุ่นก่อน ใช้ชิปเซ็ตตัวท็อปอีกต่างหาก แต่จะเป็น ซี พี ยู ตัวไหนเดี๋ยวมาดูกัน นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าจะมาพร้อมวัสดุสุดพรีเมียม รองรับการชาร์จไร้สายแบบแม่เหล็ก และที่น่าสนใจสุดๆ คือ รองรับการใช้งานกับอุปกรณ์ของ Apple ก่อนอื่นมาแชร์ความคิดเห็นกันหน่อยว่าเพื่อนๆคิดยังไงกับสเปคและฟีเจอร์เด็ดๆที่หลุดออกมา และมันทำให้เพื่อนๆสนใจ Find เอ็น ห้า มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราจะมาขยายความกันเหมือนทุกครั้งครับทุกคน เดี๋ยวเราเบรกให้ ห้า วินาที ให้ทุกคนไปไลค์ แชร์ คอมเมนต์ แล้วเรามาดูกันต่อครับ ตามรายงานจากนักปล่อยข่าวชื่อดังในจีน อย่าง Smart Pikachu คาดว่า Oppo Find เอ็น ห้า จะเปิดตัวช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ระหว่างเดือนมกราคมถึงมิถุนายน ซึ่งก็สอดคล้องกับการเปิดตัวของมือถือพับได้รุ่นก่อนๆของ Oppo แม้ตอนนี้สเปคยังไม่ชัดเจน แต่ทิศทางจากข่าวหลุดบ่งชี้ว่ารุ่นนี้จะมาพร้อมสเปคที่ทำลายขีดจำกัดความสามารถของ SmartPhone แบบพับได้ จึงมั่นใจได้ว่า Oppo ตั้งเป้าที่จะครองตลาดนี้ในปีหน้า ระหว่างที่รอข้อมูลเพิ่มเติม อยากทราบความเห็นเพื่อนๆว่าคิดยังไงกับช่วงเวลาเปิดตัวดังกล่าว มันตรงกับที่คาดไว้หรือเปล่าสำหรับมือถือพับได้รุ่นใหม่ๆในอนาคต หนึ่งในจุดเด่นสำคัญที่หลุดออกมาของ Oppo Find เอ็น ห้า คือกล้องหลัง ว่ากันว่าจะมาพร้อมกับชุดกล้องทรงกลม สาม ตัว ความละเอียดตัวละ ห้าสิบ ล้านพิกเซลทั้งหมด ซึ่งถือเป็นการอัปเกรดที่ใหญ่มากจากรุ่นก่อน และน่าจะได้คุณภาพที่ยอดเยี่ยมในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีข่าวว่าใช้ชิป Snapdragon แปด Elite โปรเซสเซอร์ตัวท็อปรุ่นล่าสุดจาก Qualcomm ทำให้มั่นใจได้ว่าจะมีประสิทธิภาพที่เหนือชั้น ไม่ว่าจะใช้งานหลายแอปพร้อมกัน เปิดปิดแอปอย่างรวดเร็ว หรือเล่นเกมกราฟิกสวยๆ เพื่อไม่คิดว่าการอัปเกรดกล้องและชิปของ Find เอ็น ห้า จะแข่งขันกับมือถือรุ่นพับได้อื่นๆได้ไหม น่าสนใจมากเลยนะครับ Oppo Find เอ็น ห้า มีข่าวลือว่าจะมาในดีไซน์พรีเมียม ด้วยวัสดุโลหะสุดหรู ซึ่งน่าทำให้รุ่นนี้แตกต่างจากมือถือพับได้รุ่นอื่น โดยเน้นความแข็งแรงทนทาน และความสวยงามไปพร้อมกัน ที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือฟีเจอร์ชาร์จไร้สายแบบแม่เหล็ก ทำให้ชาร์จได้สะดวกขึ้น ไม่ต้องเสียบสาย และที่เซอร์ไพรส์สุดๆ ก็คือข่าวที่ว่ามันจะใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ของ Apple ได้อีกด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากสำหรับ SmartPhone Android เพื่อไม่คิดยังไงกับฟีเจอร์เด็ดๆเหล่านี้บ้าง คิดว่ามันจะช่วยให้ Find เอ็น ห้า แข่งขันในตลาดมือถือพับได้ได้หรือเปล่า เชื่อว่าหลายคนคงอยากรู้เหมือนกัน นอกจากมือถือพับได้อย่าง Find เอ็น ห้า Oppo ก็มีแผนจะเปิดตัวมือถือเรือธงตัวท็อปอีกทีในปีหน้า นั่นก็คือ Find เอ็กซ์ แปด Ultra ซึ่งต่อยอดมาจาก Find เอ็กซ์ แปด และ Find เอ็กซ์ แปด Pro ที่เพิ่งวางขายในประเทศจีน และกำลังจะเปิดตัวทั่วโลกเร็วๆนี้ โดยตลอดมาซีรีส์ Find X ถือเป็นซีรีส์ที่ Oppo อัดเทคโนโลยีเต็มสูบ โชว์ความล้ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ ดังนั้น Find เอ็กซ์ แปด Ultra น่าจะมาพร้อมกับฟีเจอร์และสเปคที่ครบเครื่อง เทียบชั้นเรือธงตัวท็อปของค่ายอื่นๆอย่างแน่นอน สิ่งที่ต้องติดตามต่อก็คือมันจะเจ๋งเทียบเท่า หรือเหนือกว่าเรือธงรุ่นอื่นอย่างไร และ Oppo จะยัดเทคโนโลยีอะไรลงไปอีก เพื่อนๆอยากเห็นฟีเจอร์หรือความสามารถแบบไหนในเรือธง Oppo ตัวนี้
ยังไม่จบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้มาร่วมสนับสนุนพวกเราได้ที่ลิงก์ สเฟอร์ ดอท มี ด้านล่างคอมเมนต์นะครับ ชมกันต่อเลยครับ
หนึ่งในไฮไลท์สำคัญสุดๆของ Oppo Find เอ็น ห้า คือการลดขนาดความหนาลง มีข่าวว่าตัวเครื่องเมื่อพับเก็บจะหนาเพียงราวๆ เก้า มิลลิเมตรเท่านั้น ซึ่งบางกว่า Honor Magic วี สาม ที่ทำสถิติไว้ สี่จุดสี่ มิลลิเมตรตอนกางออก และ เก้าจุดสาม มิลลิเมตรตอนพับเก็บ ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ก้าวกระโดดมากเลยทีเดียว ซึ่งน่าจะทำได้เพราะการออกแบบและการจัดวาง component ภายในทั้งหมด พร้อมกับบานพับที่ออกแบบให้กระทัดรัดและแน่นหนามากขึ้น ถ้า Find เอ็น ห้า ทำลายสถิติความบางได้จริง มันจะเป็นหมุดหมายใหม่ของวงการมือถือพับได้อย่างแน่นอน เพื่อนๆคิดว่าความหนาของมือถือพับได้มีความจำเป็นแค่ไหน มันจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้คุณยอมเปลี่ยนมาใช้มือถือพับได้เป็นตัวหลักไหม ไม่ใช่แค่บางเท่านั้น Oppo Find เอ็น ห้า ยังมีข่าวลือว่าจะมีความทนทานและกันน้ำได้ดีกว่ารุ่นก่อนอย่าง Find เอ็น สาม อีกด้วย ด้วยโครงสร้างที่แข็งแกร่งขึ้น น่าจะช่วยบรรเทาปัญหาการเสื่อมของบานพับที่เป็นปัญหาสำคัญของมือถือพับได้หลายรุ่น และที่สำคัญมันมีคุณสมบัติกันน้ำและฝุ่นได้ดีมากขึ้น โดย Find เอ็น สาม มีเกรดกันน้ำเพียง ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ซึ่งทนได้แค่ละอองน้ำเท่านั้น แต่ Find เอ็น ห้า คาดว่าจะทนได้มากกว่านั้น ใช้งานได้อย่างอุ่นใจมากขึ้น แม้หากจะเจอละอองฝนหรือของเหลวตกใส่บ้าง สเปคกันน้ำและความทนทานนี้น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้มือถือพับได้ถูกยอมรับในวงการมากขึ้น เพื่อคิดว่ามันจำเป็นมากน้อยแค่ไหน และมันจะทำให้ Find เอ็น ห้า แตกต่างจากคู่แข่งหรือเปล่า อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่มีข่าวลือออกมาเรื่อง Oppo Find เอ็น ห้า คือหน้าจอที่ใหญ่และคมชัดยิ่งกว่าเดิม โดยว่ากันว่าจะมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นก่อน เพิ่มพื้นที่การใช้งานได้มากขึ้น ไม่ว่าจะดูหนัง เล่นเกมหรือทำงาน ก็จะสะดวกเพลิดเพลินยิ่งกว่าเดิม และจุดเด่นอีกอย่างคือความละเอียดของหน้าจอด้านในจะสูงถึงระดับ สอง เค เลยทีเดียว การแสดงผลจึงคมชัดทุกรายละเอียดอย่างแน่นอน ยิ่งเทคโนโลยีมือถือพับได้ก้าวหน้าไปเท่าไหร่ คุณภาพของหน้าจอก็ยิ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญที่แบรนด์ต่างๆต้องพัฒนาให้ดีที่สุด และ Oppo ก็ดูจะใส่ใจกับเรื่องนี้มากๆ เพื่อมอบประสบการณ์และการรับชมที่ยอดเยี่ยมให้กับผู้ใช้ เพื่อนๆคิดว่าขนาดและความละเอียดของหน้าจอมีความสำคัญกับมือถือพับได้มากขนาดไหน และ Find เอ็น ห้า จะทำได้ดีกว่าคู่แข่งรุ่นอื่นๆหรือเปล่า สเปคแบตเตอรี่ของ Oppo Find เอ็น ห้า ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน มีรายงานว่าจะมาพร้อมแบต สอง ก้อน ความจุ สองพันสี่ร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์และ สามพันหนึ่งร้อยห้า มิลลิแอมป์ตามลำดับ เมื่อรวมกันแล้วจะได้ความจุรวมที่ ห้าพันห้าร้อยหกสิบห้า มิลลิแอมป์ขณะที่ Typical Capacity น่าจะอยู่ที่ราว ห้าพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์โดย หนึ่งพันเจ็ดร้อย การใช้แบต สอง ก้อนนี้ ถือเป็นเรื่องปกติของมือถือพับได้ เพราะจะช่วยให้การใช้พื้นที่ภายในเครื่องมีประสิทธิภาพมากขึ้น และด้วยความจุขนาดนี้ทำให้ Find เอ็น ห้า น่าจะอึดใช้งานได้ตลอดทั้งวัน แม้จะใช้งานหนักๆ และอาจจะอยู่ได้ถึง สอง วัน หากใช้งานไม่เปลืองมาก เพราะหน้าจอใหญ่และสเปคแรงของมือถือพับได้ มักจะทำให้สิ้นเปลืองพลังงานมากกว่าปกติ ดังนั้นความจุแบตจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ผู้ซื้อต้องพิจารณา เพื่อนๆคิดว่าความจุของแบตของ Find เอ็น ห้า เมื่อเทียบกับมือถือพับได้รุ่นอื่นๆแล้วเป็นอย่างไรบ้าง และการใช้แบตสองก้อนนี้เป็นทางออกที่เหมาะสมที่สุดแล้วหรือยัง ข่าวดีสำหรับสายถ่ายภาพเมื่อ Oppo Find เอ็น ห้า มีข่าวลือว่าจะมาพร้อมกับกล้องเลนส์ Hasselblad ถึง สาม ตัว ประกอบด้วยเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้าน เลนส์กว้าง ห้าสิบ ล้าน และเลนส์เทเลโฟโต้แบบ periscope ห้าสิบ ล้าน ซึ่งให้ระยะซูมออปติคอล สาม เท่า การร่วมมือกับ Hasselblad แบรนด์กล้องสัญชาติสวีเดนนี้ แสดงให้เห็นว่า Oppo ให้ความสำคัญกับคุณภาพกล้องและความหลากหลายของการใช้งานมากๆ การใส่เลนส์ periscope บนมือถือพับได้นั้นไม่ง่าย เพราะมีพื้นที่ค่อนข้างจำกัด แต่ก็ทำให้ได้ซูมระยะไกลที่คมชัดอย่างน่าทึ่ง ส่วนกล้องหลักและกล้องกว้างความละเอียด ห้าสิบ ล้าน นั้นก็น่าจะทำให้ถ่ายภาพได้อย่างโดดเด่นในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะถ่ายวิวหรือถ่ายบุคคลก็ตาม มือถือพรีเมียมรุ่นหลังๆ เริ่มเห็นความร่วมมือระดับนี้กันมากขึ้น เพื่อนๆว่าแบรนด์กล้องอื่นๆ จะต้องมาร่วมกันพัฒนามือถือกันบ้างไหม หรือสเปคกล้องเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเพื่อนๆแค่ไหน เวลาเลือกซื้อมือถือรุ่นใหม่ ไม่เพียงแต่ Find เอ็น ห้า จะวางขายในชื่อ Oppo เท่านั้น ยังมีข่าวลือว่าจะมีการนำไปทำตลาดในชื่อ OnePlus Open สอง ในประเทศอินเดีย ยุโรป และสหรัฐอเมริกาด้วย ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกว่าทั้ง Oppo และ OnePlus ต่างก็อยู่ภายใต้เครือ บี เค เค Electronics เหมือนกัน และเคยแชร์สเปคหรือดีไซน์ระหว่างกันมาบ้างแล้ว การส่งมือถือรุ่นเดียวกันภายใต้แบรนด์ OnePlus ที่มีกลุ่มแฟนๆจำนวนมากและฐานผู้ใช้ที่ภักดีต่อแบรนด์ในตลาดเหล่านี้ น่าจะช่วยให้ฐานลูกค้ากว้างขึ้น และเข้าถึงผู้ที่ชื่นชอบ SmartPhone พับได้มากขึ้น แต่สิ่งที่ต้องจับตาคือประสบการณ์ใช้งานบน OnePlus สอง นั้นจะเป็นอย่างไร จะแตกต่างจากบน Find เอ็น ห้า หรือไม่ เพราะ OnePlus มักจะมีรูปแบบและการปรับแต่ง ยู ไอ เป็นของตัวเอง ต่างจาก Oppo เพื่อนๆมองเรื่องการส่งมือถือรุ่นเดียวภายใต้ สอง แบรนด์อย่างไรบ้าง คิดว่ามันจะช่วยให้มันเป็นที่รู้จักมากขึ้นในตลาดโลกได้ไหม จากข่าวหลุดทั้งหมด Oppo Find เอ็น ห้า มีแววว่าจะมาในฐานะเรือธงตัวท็อปรุ่นใหม่ของซีรีส์ Find N เลยทีเดียว ด้วยสเปคและฟีเจอร์ล้ำๆ ไม่ว่าจะเป็นชิป Snapdragon แปด Elite กล้อง Hasselblad สาม ตัว ห้าสิบ ล้าน จอใหญ่และความละเอียดเกิน สอง เค ดีไซน์ที่บางเบาสุดๆ ความทนทานที่เพิ่มขึ้นไปจนถึงแบต สอง ก้อน รวมความจุถึง ห้าพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ทั้งหมดนี้เป็นการการันตีว่า Oppo จริงจังกับรุ่นนี้มาก ตั้งเป้าไว้สูงสุด เพื่อสู้กับศึก SmartPhone ที่พับได้ที่นับวันยิ่งดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในจีนเองและในระดับโลก อย่างไรก็ตาม มือถือแรงๆแบบนี้ก็ย่อมมาพร้อมกับราคาที่สูงตามไป โดยมีข่าวลือว่าตัวนี้จะมีราคาเริ่มต้นถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญสหรัฐเลยทีเดียว เพื่อนๆพร้อมที่จะจ่ายแพงขึ้นกับ SmartPhone พับได้เรือธงแบบนี้หรือยัง และคิดว่า Find เอ็น ห้า จะมีราคาสูงหรือต่ำกว่าเรือธงพับได้รุ่นอื่นๆในท้องตลาดตอนนี้อย่างไร ถึงมีข่าวลือและมีความคาดหวังที่สูงต่อ Oppo Find เอ็น ห้า แต่เรายังไม่มีกำหนดการเปิดตัวและราคาที่ชัดเจนจาก Oppo แม้จะคาดการณ์ว่าจะเปิดตัวในช่วงระหว่างเดือนมกราคมถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า แต่ก็ยังต้องรอยืนยันจากทางแบรนด์อยู่ดี ความลึกลับเหล่านี้ยิ่งตอกย้ำความตั้งตารอ และความอยากรู้อยากเห็นของแฟนๆมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของตลาดนอกประเทศจีน ว่า Find เอ็น ห้า จะได้ไปวางจำหน่ายที่ไหนบ้าง และจะไปโผล่ในชื่อ OnePlus Open สอง ด้วยไหม การมาถึงของมือถือพับได้ระดับเรือธงแบบนี้ ในช่วงที่ตลาดมือถือพับได้ทั่วโลกเติบโตและพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว จึงน่าจะเป็นอะไรที่น่าจับตามอง และน่าลุ้นมากๆว่า Oppo จะสามารถส่งมอบประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม และดึงดูดผู้ใช้ทั่วโลกได้ตามคาด เพื่อนๆคิดว่ากำหนดการเปิดตัว และข้อมูลราคานั้นสำคัญต่อความสำเร็จของ SmartPhone เรือธงขนาดไหน และ Oppo ควรทำอย่างไร เพื่อให้การเปิดตัว Find เอ็น ห้า ในระดับโลกประสบความสำเร็จ จากทุกอย่างที่ได้กล่าวไปแล้ว Oppo Find เอ็น ห้า มีแววว่าจะเป็นเรือธงมือถือพับได้รุ่นใหม่ที่น่าจับตามองที่สุดเลยทีเดียว ด้วยสเปค ดีไซน์ และฟีเจอร์ที่โดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นชิป Snapdragon แปด Elite ตัวแรง กล้อง Hasselblad สาม ตัวความละเอียด ห้าสิบ ล้าน ดีไซน์ที่บางลง ความทนทานที่มากขึ้น ไปจนถึงจอใหญ่ความละเอียดสูงกว่า สองเค และแบตเตอรี่ความจุรวมถึง ห้าพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์แสดงให้เห็นว่า Oppo ตั้งใจจะยกระดับประสบการณ์มือถือพับได้รุ่นนี้ให้สมกับเป็นเรือธงเพื่อสู้ศึกในตลาดที่ดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามเรายังคงรอการเปิดเผยรายละเอียดและกำหนดวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ทั้งในจีนและทั่วโลก รวมถึงการเป็นไปได้ในการนำ Oppo Find เอ็น ห้า ไปทำตลาดในชื่อ OnePlus Open สอง ในบางประเทศ ซึ่งทั้งหมดนี้น่าจะชัดเจนขึ้นช่วงใกล้การเปิดตัวจริง ท้ายที่สุดนี้ข่าวหลุดและข่าวลือต่างๆ Find เอ็น ห้า ถือว่ามีความพร้อมที่จะสร้างความฮือฮาในตลาด SmartPhone พับได้อย่างแน่นอน ด้วยสเปคและความสามารถที่น่าประทับใจ ไม่แพ้รุ่นใดๆ เหลือก็แค่รอให้ทาง Oppo ปลดปล่อยมันออกมาให้สาวกได้จับจองเป็นเจ้าของกันเท่านั้น เพื่อนๆคิดว่า Oppo Find เอ็น ห้า พร้อมที่จะสร้างปรากฏการณ์ในตลาดมือถือพับได้หรือยัง และมันสามารถที่จะเป็นเจ้าแห่งมือถือพับได้รุ่นใหม่ได้หรือไม่
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ